สวัสดีค่ะมาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel นะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาชมวิธีการทำให้ผักหวานแตกยอดนะคะ แตกยอดพร้อมกันพรึบเลยนะคะเพื่อนๆนะ แตกยอดพร้อมกันพรึบโดยวิธีง่ายๆนะคะ โดยการลิดใบแก่ออกให้หมดเลยนะเพื่อนๆนะคะถ้าเราลิดใบแก่ออก มันก็จะเหลือแต่ยอดนะคะใบแก่อย่างเงี้ยเราลิดออกหมดเลย นะตัดออกหมดเลยนะคะจะเหลือแต่ยอดอ่อนๆเหลือแต่ยอดของ ผักหวานเท่านั้นนะคะ ถ้าเราไม่ลิดใบแก่นะคะเดี๋ยวอาหารก็จะมาเลี้ยงใบแก่หมด ก็จะไม่แตกยอดอ่อนนะอันนี้ต้องลิดนะคะเพื่อนๆเราต้องลิดนะคะลิดออกให้หมดเลย ลิดออกให้หมดเลยให้เหลือแต่ยอดอ่อน นะอันนี้ก็ไม่ได้ลิดนะเพื่อนๆนะ พอไม่ได้ลิดปุ๊บนะเดี๋ยวมันก็ไม่มียอดอ่อน ต้องลิดใบออกให้หมดเลยนะเพื่อนๆไม่ต้องเสียดายนะคะใบแก่ไม่ต้องเสียดายนะ เดี๋ยวก็จะได้ยอดอ่อนออกมา ยอดอ่อนแบบนี้นะคะ ยอดอ่อนออกมาเยอะมากเลย นะคะเพื่อนๆเนาะกำลังกินเลยนะคะอันนี้เป็นผักหวานนะคะ ผักหวานป่าช่วงนี้จะแตกนะคะแตกยอดนะ จะแตกช่วงนี้นะคะจะแตกช่วงแล้งนะคะนี่ต้นผักหวานป่านะคะ เป็นแบบนี้เลยกำลังแตกเลยนะคะ ยิ่งตัดก็ยิ่งแตกนะคะยิ่งเก็บก็ยิ่งแตกนะถ้าเราปล่อยทิ้งไว้เดี๋ยวก็แก่นะคะเพื่อนๆนี่กำลังแตกเลย นะ ต้นผักหวานป่า นี่นะคะ ยิ่งตัดยิ่งแตกเลยนะคะผักหวานป่าเรา ด้านบนอีกนะเพื่อนๆดูนะคะ ช่วงนี้ก็รดน้ำไว้นะคะคอยรดน้ำไว้ ค่ะมาดูต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะคะนะเพื่อนๆต้นเล็กๆนะ ผักหวานนะช่วงนี้จะออกนะคะ ผักหวานป่า นะช่วงนี้ก็จะแห้งหน่อย แห้งหน่อยนะคะนี่เห็นไหม ยิ่งตัดก็ยิ่งแตกผักหวานป่า นี่นะคะ อันนี้ก็จะไม่ให้มีใบเลยนะคะใบต้องเอาออกเด็ดให้ออกหมดเลย แล้วมันก็จะผลิยอดออกมา ค่ะต้นนี้เหมือนกันนะคะก็กำลังแตกนะคะ วิธีทำให้ผักหวานป่านะแตกยอดก็คือเราจะต้องลิดใบแก่ๆออกให้หมด นะคะเอาใบแก่ๆออกให้หมดนะคะ คอยตัด เอาใบออกให้เหลือแต่กิ่งนะคะ ให้เหลือแต่แขนงแล้วก็เดี๋ยวมันจะแตกออกมานะคะเนาะ เดี๋ยวมาดูต้นนี้มาดูต้นนี้นะคะ ต้นนี้สวยมากเลยไม่มีใบแก่เลยนะคะใบแก่ตัดออกให้หมดเลย ใบแก่ลิออกให้หมดเลยนะคะก็จะเหลือยอด ออกมา กำลังสวยเลยนะคะผักหวาน กิโลนึงก็หลายตังค์นะคะเพื่อนๆเนาะไม่ต่ำกว่า300นะกิโลนึงอะ ผักหวานกำลังสวยเลย ค่ะต้นนี้เหมือนกันนะคะต้นเล็กๆนะ แต่เราลิดใบออกให้หมดเลยเพื่อนๆ เอาใบแก่ใบเก่าใบอะไรออกให้หมดเลยเดี๋ยวมันจะยอดก็จะแตกมานะคะ กำลังสวยเลย วันนี้ให้ดูผักหวานนะคะ วิธีทำให้ผักหวานแตกยอดนะคะ ก็คือเอาใบเก่าออกให้หมดเลย แล้วก็คอยรดน้ำไว้ ค่ะวิธีที่ทำให้ผักหวานแตกยอดนะคะเราต้อง เอาใบแก่ๆอย่างเงี้ยออกให้หมดเลยนะคะลิดออกให้หมดเลย นะต้องออกให้หมด เด็ดออกให้หมดนะคะ เด็ดออกให้หมดแล้วก็จะมีแต่ยอดนะคะเพื่อนๆดูนะคะ ต้นนี้ยังลิดไม่หมดเลย ลิดไม่หมดมันก็ไม่ค่อยแตกถ้าต้นไหนเราเอาใบเก่าใบแก่ออกหมดนะมันก็จะแตกให้เราอย่างนี้ วิธีง่ายๆนะคะทำให้ผักหวานแตกยอดนะคะ เราต้องลิดใบเก่าออกให้หมดเลย เห็นไหมคะออกให้หมดเลยนะเพื่อนๆนะ ให้เหลือแต่กิ่งแขนง ให้เหลือแบบนี้เลยนะคะ ค่ะต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะนะเราลิดใบเก่าออกให้หมดเลยนะคะเพื่อนๆพอลิดใบเก่าออกแล้วก็ยอดใหม่ก็จะออกมานะคะ ดูนะคะดูนะ ป่าผักหวานทั้งนั้นเลยนะคะปลูกไว้ประมาณ10 กว่าต้นนะคะ ต้นนี้ไม่ลิดใบ เดี๋ยวเราก็จะลิดใบออกให้หมดนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆยอดทั้งนั้นเลย